Official เบนเซม่าเปิดตัวสโมสรอัล อิตติฮัดเรียบร้อย พร้อมฟันค่าเหนื่อย หกร้อย ล้านยูโร คาริม เบนเซม่า ดาวยิงชาวฝรั่งเศส วัย สามสิบหก ปี เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของสโมสรอัล อิตติฮัด ทีมยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยเซ็นสัญญา สาม ปี พร้อมฟันค่าเหนื่อยมหาศาลราว หกร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท เบนเซม่าฝากผลงานแบบสุดยอดไว้กับทีมเรอัลมาดริดตลอด สิบสี่ ปี ด้วยการยิงไปถึง สามร้อยห้าสิบสี่ ประตูจากการลงสนาม หกร้อยสี่สิบแปด นัด และมีโทรฟี่แชมป์ถึง ยี่สิบสี่ รายการ นอกจากนี้ อัล อิตติฮัดยังต้องการตัวเอ็นโกโล กองเต้ กองกลางของเชลซี โดยพร้อมจะมอบค่าเหนื่อยระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพื่อจูงใจให้ย้ายมาเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า